ไปซื้อของก่อนนะ
ซื้อของก่อนก็ได้ <coughs> หรือ มันจะเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ได้ตัดเลยก็ได้ นะมันเริ่มพ่นสีแล้ว เขาเรียกอะไรพ่นยาเคลือบ จะเสร็จแล้ว
มานานแล้ว
นานแล้วมันใช้เวลาแค่ ครึ่งชั่วโมงกว่า การซ่อมบำรุง หม้อแปลง หน้าโรงเรียน บารกรรม ชุมชนหัวถนน
มีกี่ลูกก็เนี่ยหลายลูกมีหลายลูกมั้ง
ฮะ ตรงนี้ก็มีลูกเดียวไปโรงเรียนเนาะ มันสามเฟสแล้วเนี่ย เอาถือดิ ไปเอาขาก่อน
นี่ใช่ไหม
ถือถือก็ดูให้เออ
อ่ะ เดี๋ยวนะ อ่ะเออ
ซ่อมหม้อแปลง ซ่อมบำรุงหม้อแปลง
ไอ้นี่มันกี่แอมป์อะ
อย่าดูตรงไหนอ่ะน่ะมัน
กี่แอมป์ ร้อยหกสิบหรือห้าสอง
มัน มันเขียนไว้นะ
ไม่รู้
ร้อย มีไอ้ มีมีสีมาพ่นเลยอ่ะ ใช่ไหม ฝนตกบ่อยๆไฟจะได้ไม่ตัดไม่ดับ ไม่ช็อต ทำความสะอาดหม้อแปลง
ใต้ต้นไม้มีพนันนั่นหรือจะเขา
แล้วก็ เชือกเขาขึ้นทางล่างไป
เรามีกล้องติดข้างล่างเลยนะ
ไหนอ่ะ
นะ ทางบันไดนะทางเสาไฟนะมีกล้องติดไปไม่หมด
ใช่กล้องไหนข้างล่างอะเหรอ
เออก็กล้อง
กล้อง มีแต่กล้องไม่มีสาย
เออ ติดลวงไว้เฉย
เมื่อก่อน เมื่อก่อนไอ้พวกล้างแอร์ติดกล้องมันอยู่ในนี่ไง มันซื้อบ้านอยู่ข้างนอกไปแล้ว ลงแล้ว
มันเหมือนบังคับเหรอ
ฮะ
ไฟฟ้าบังคับ
ไม่รู้อ่ะ ไฟฟ้าก็รถสีส้มเอง
นี่พนักงานเลย
นี่ผู้รับเหมา
เหรอ
น่าจะเป็นผู้รับเหมา รับเหมาซ่อมบำรุงอ่ะ ลองเขียนไว้หน้าหลังอ่านที่ภาษาอังกฤษ
โอ้โห
จบป หก ก็อ่านได้ เราจบป สี่ อ่านไม่ได้หรอก
จบป หกที่ไหนป สี่ รุ่นนี้จะมีป สี่ป หกมีก็ไม่ได้เรียนนะ แต่ป สี่ก็ ถือว่ามันพออ่านได้แต่แปลจะเขียนอะไรจะใช้ไม่ได้
รอโหลดมึงนะเนาะ ไอ้คนบนยังไม่ลงอ่ะแสดงว่ารอโหลด
มันยังไม่ได้ติดไอ้นั่นเลยนะ
ฮะ
ติดไอ้นั่นแล้ว
ติดอะไร
ไอ้ที่ห้อยเป็นอะไรไม่ใช่ไม่เกี่ยวกัน
ค่อยไหนอ่ะ
ห้อยบนหัวขาว
อ๋อฟิวไว้ มันก็แค่ยันฟิวขึ้น
ๆไม่ได้ตัดมันยัง มันยังไม่ดึงขึ้นนะ
เหมือนลองตัดกิ่งให้ทำความสะอาดอ่ะ ตัดเถาวัลย์เถาอะไรเนี่ย ตัดเถาตัดอะไรเสร็จก็ กระแทกฟิวก็จบแล้ว
ไอ้นี่ คนนี้ทำทำทำหม้อน้ำใช่ป่าว
ใช่ ช่างหม้อน้ำ เดี๋ยวพอตัดกิ่งไม้ต้นไม้ออกก็ กระชากไอ้สับฟิวเอง ฟิวมีสามสายก็สามเฟสเหรอ
เออ
ทำไมไม่เรียกสายไม่เรียกเฟสทำไม
เฟสเฟส
เรียกสามสาย ใช่ไหม
เออสามเฟส
อ้าวไม่ใช่สามสายเหรอ
เรียกสามสายสามเฟสเฟส
ภาษาภาษาช่างเหรอ
อืมสายช่างสามเฟส
ภาษาชาวบ้านอ่ะสามสาย
ก็สามเฟสเหมือนกัน แต่ไอ้สองสายแต่สองสายนั้นเขาเรียกสองสาย
ใช่ ชาวบ้านเขาไม่รู้จักเขาเรียกสามสายเขาไม่รู้จักคำว่าเฟส อันนั้นก็เรียกภาษาช่าง ชาวบ้านคนที่ไม่รู้จริงก็ถาม สายไฟไม่กี่สายนะ สามสาย
สาย
เขาเรียกไฟสามสายไม่ใช่ไฟสามเฟส น่าจะเป็นผู้รับเหมา เนาะ
อ่า
รับเหมาซ่อมบำรุง เดี๋ยว มีรถตู้รถอะไรมา ยังไม่สับฟิวเลย
ยังไม่เสร็จเนาะ
มันยืนมันยืนสับข้างล่างเอานะไม้แดงข้างล่างอะ
เออ
<coughs> ไม้แดงอะ
นั่นนะ
เนี่ยไม้แดงเนี่ยเป็นไม้สับฟิว
เออ
ไม่สับผลแล้วเกิด เกิดหักปุ๊บลูกไฟร่วงใส่หัว มีเครื่องวัดด้วย เครื่องวัดวัดไหนไม่รู้วัดสุนทรหรือวัดไหนไม่รู้
วัดครับ
วัดบางคำเหรอ วัดหลวงพ่อถาวรเนี่ยนะ
วัดหลวง
วัดหลวงพ่อถาวรวัดบางคำ
ในวัดทางนู้นอ่ะ เวลาในดงสายสายหลังสายหลังที่
ฮะ
สายหลังที่ตะโกยอ่ะนั่นวัดอะไรอ่ะ
วัดในดง
นั่นวัดในดงเหรอ
วัดไร่ในดง ทำความสะอาดก็ดีแหม เถาวัลย์เต็มเลย
เดี๋ยวมันไปฝันให้มันนะ
ก็น่าจะเสร็จแล้ว เหลือแต่ สับฟิว หอยคนล่างเอียงล่างหัว หัวฟิวล่างไม่เสร็จเลย ฟิวจ่ายอะ ลงมาข้างล่างแล้วฟิวจ่ายไง เดี๋ยวผมจะก่อ ฟิวน้อยอะ ฉีดยาฆ่า มดฆ่าอะไรมาทำรัง มียาเคลือบอะ ไอ้คนนั้นสาม สามตัวล่างข้างโน้นมันทำเสร็จแล้ว สามตัวล่างนี่ยังไม่เสร็จ ซ่อมไฟ รถที่มาซ่อม ซ่อมหม้อแปลง ถ้าไม่เป็นก็แยกเหมือนกันนะเนาะ
ฮะ ล่วงมั้ง
อืม ล่วงเลยเหรอ
ไฟถีบล่วง
ไฟถีบเลยเหรอ เสร็จแล้ว เหลือแต่สับไม้แดงอย่างเดียว ทำบ่อย ใช้เวลาแค่สามสิบสี่สิบนาทีเท่านั้นมันประกาศเมื่อเช้า เอานี่ขึ้นไปวัดเหรอ ขึ้นไปวัด โอ้ไม้สับ
มันยืดได้
ฟิวอย่างยาวเลย
ทำไมเรื่องพลาสติกไม่ใช่เหรอ
ป๊าบ ป๊าบ สับไม่เข้าอ่ะ สับปุ๊บ มันเป็นไงหัวมันหัวล็อกมันรุ่นเออ
ล็อกไม่เด้งเข้า
หัวล็อกหัวล็อกฟิวมันรุ่นเปล่า
ไม่เด้งเข้าอ่ะ
เด้งออกเหรอ ไม่เด้งออกก็ต้องดูหัวล็อกอ่ะ กำลังเช็คหัวล็อกฟิว แค่สับฟิวก็ตัดผมได้แล้ว หัวล็อกเป็นอะไรไม่รู้เนาะ หัวฟิวล็อกเป็นอะไรหรอ
ไม่เด้ง
ปกติปกติไฟฟ้ามันสับโชะ
ไม่เด้งเข้า
โชะเดียวล็อกเลย ขณะนี้ช่องนาคบัวพาท่าน ชมการซ่อมหม้อแปลงไฟฟ้า ตอนนี้ก็ซ่อมบำรุง ปัดเป่าฝุ่นละอองแล้วก็ เศษวัสดุที่ เกาะ ตามหัว หัวฟิว ฟิวเล็กฟิวใหญ่ ทีนี้ก็กำลังซ่อมฟิวอยู่นะ ขึ้นไปสับเราเห็นนะ ช่างถอดดู ใส่หัวใหม่ หัวเก่าไม่ดีคีเทอร์ ใช่ไหมใช่
อืม
หัวเก่าคีเทอร์ใส่หัวใหม่
อืม
กำลังซ่อมบำรุง การไฟฟ้าส่วนภูมิพวกเอ้ยส่วนภูมิภาค ไอ้ที่เขาบอกส่วนภูมิภาคถ้าไม่ใช่พวกเข้าไม่ค่อยได้เหรอ จริงป่ะ
อืม
ก็เลยส่วนภูมิภาคไม่ใช่ส่วนภูมิภาคหรอ
น่าจะโอ้น่าจะมีทั้งรอเลย
นี่แกล้งเปล่าแกล้งเขมรเปล่าเนี่ยตัดไฟ
จะไปถึงเขมรด้วย
ไม่เกี่ยวเหรอ ไม่เกี่ยวเขมรเหรอ
ไอ้ตอนนี้ไทยเนี่ย
แกล้งไทยอย่างเดียว ก็พาช่องนาคบัวพาท่าน ดูท่านชม การซ่อมบำรุง หม้อแปลงไฟฟ้าไฟสามเฟสไฟสามสาย ตอนนี้ก็ ทำการซ่อมบำรุง แล้วก็กำลังจะติดฟิวก็จะเสร็จแล้วเหลือฟิวพอสับฟิวไปแล้วมัน มันเด้งเหรอ
ไม่เข้าหรอก
มันไม่เข้าล็อก ก็เลยซ่อมซ่อมฟิวอยู่ ก็ต้องติดต้องติดเสื้อช่างติดเสื้อธงชาติไทยไว้ไม่งั้นเดี๋ยวเข้าใจว่าเป็นเขมร เพราะเราทำตรงฝั่งไทยไม่ได้ทำฝั่งเขมร ใช่ไหม หน้าอกหน้าอก เสื้อที่ช่างทำไฟอยู่ซ่อมไฟอยู่นี่ก็ ติดธงชาติไทยไว้
เออรออะไรมานะนกเขาอีกนะ
ฮะ
โอ้รอนกเขา
นกเขานกเรา
นกเขานกเขารอเขาใหญ่มาแล้วนะ
นกเขาหรือนกเรา
นกเขา
ไม่ใช่นกเราเหรอ
ไม่ใช่ นกเขา
อ้าวนกนกเขา
ถ้านกถ้านกเรานะแกมันไปเอาที่ไหนมาวะเนี่ย
นกนกเราก็ปล่อยมันไอ้นกเขาก็ปล่อยมันไปแล้วไอ้นี่ได้ไอ้นี่ได้กินแล้วไปแล้ว ไปแย่งแล้ว
ไปให้ลูกมันนะโอ้ลายว่าไม่เอา
ไอ้นี่ก็ลูกมันนั่นเนี่ย
เนี่ยเนี่ยนะ ลายว่าสงสัยมัน มันบินอยู่เปล่านะหรือมันนอนในรัง
ช่องจ้องอยู่ตรงไหนไม่รู้
ลาย นกบินนกบินอยู่มันจะกระโดดเอาได้อะ
แม่ แม่โอ้โหนกมันกลัวกันนะ ขนาดลิงอยู่ยอดไม้ยังโดดเอาได้เลย ลิงอยู่บนยอดไม้อะ ตอนนี้ก็ซ่อมฟิว หัวฟิวไม่ดีเออทำไมไม่ติดที่สองหัวนี่ก่อนนะ
เออมันต้องเข้าพร้อมกัน
อัดน็อตแล้ว อัดน็อตแล้วใกล้เสร็จแล้ว ทหารกลับบ้านกันเป็นแถวเลยเมื่อกี้ก็ทหารนะ
อ่ะ
เมื่อกี้ตัดออกไปเมื่อกี้ตัดขาอยู่ครับ ไฟดับอะ
ตัดเสร็จปะ
ตัดเสร็จแต่ไม่มีพัดลม มันมีปัตเตอร์เลียนไฟฟ้า ปัตเตอร์เลียนชาร์จไฟอยู่ ปัตเตอร์เลียนไม่มีปัญหามันมีปัญหาเรื่องลม ต้องซื้อพัดลมสักตัวแล้ว พัดลมที่เราซื้อตามไอ้
พัดลมใช่ไม่ใช่ถ่านนะนะ
ตามออนไลน์นะเออนั่นแหละ
ไฟดับก็ตัดได้ใช่ไหม
ใช่ พอแล้ว เดี๋ยวจะสับไฟกันใหม่แล้ว
แต่มันถอดได้นะถอดเป็นสั้นๆท่อนสามท่อน เป็นพลาสติก เหล็กไม่ได้จริงพวกนี้
ยาวกว่าไม้ไผ่ที่ทำไม้กวาดอีกไอ้ทำบันไดก็
อืมต่อได้อ่ะเนี่ยรอยต่อมันต่อ
เอาแล้วเชื่อมแล้วเดี๋ยวดูตอนดูตอนเชื่อม เกาะแล้วครับ เกาะฟิวแล้ว ปั๊บอยู่เลยล็อกอยู่เลย เหลืออีกสองอันนี้เลย ถ้าไม่อยู่ก็ ซ่อมใหม่เหรอ ไอ้อันที่สองเนี่ย
งาน
ช่องนาคบัวพาท่านดูการซ่อมไฟซ่อมบำรุง สับแล้วสับฟิว ไฟมาแล้ว ตอนนี้ก็เสร็จลุล่วงเลยดี ใช่ ก็ไปลองเปิดดิ เปิดพัดลมใน เดี๋ยวจะได้ปิดกล้องนะ ก็น่าจะเสร็จแล้วครับท่านผู้ชม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดู การไลฟ์สด ช่อง YouTube นาคบัวกับพาท่านดูหลายๆอาชีพ วันนี้ได้ดู <laughs> อาชีพ ซ่อมบำรุง หม้อแปลงไฟสามเฟสหรือว่าไฟสามสาย เอาละกำลังสับฟิวเล็ก ฟิวเล็กข้างล่างนะ สับฟิวเล็กข้างล่าง นะเหลืออีกฟิวหนึ่ง ฟิวเล็กข้างล่าง ปั๊บ ปั๊บปั๊บ เข้าที่เข้าที่ วิถีชีวิตชาวบางระกำกับช่อง YouTube นาคบัว ขอบคุณทุกท่านที่ เข้ามาดูกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
เปิดปัตเตอร์เลียนกูไว้เหรอ
เหรอ
อืม
มันดังเหรอ ไป เสร็จแล้ว ครับ ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามา ดูมาชมกับช่อง YouTube นาคบัว ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยเงินทองร่ำรวยความสุขร่ำรวยความสำเร็จ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ